สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมปลั๊กพ่วงที่สวิตช์เสียนะครับ นี่ครับเป็นรูเลยนะครับ สวิตช์มันเด้งออกไปแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ตัวฟิวส์ตัดไฟนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ นี่ครับข้างในก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ สายไฟก็จะมีสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็ผ่านสวิตช์นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็จะช่วยตัดไฟตอนที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ผ่านสวิตช์นะครับ สวิตช์มันเสียแล้วนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือให้เอาสายไฟนะครับ นี่ครับ ผมเอาสายทองแดงนะครับ เชื่อมสองจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมสวิตช์ให้เปิดตลอดเวลานะครับ ใครไม่มีหัวแรงมาบัดกรีก็เอาสายทองแดงมามัดๆไว้เฉยๆก็ได้นะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ต้องหาเทปใสหรืออะไรมาแปะไว้นะครับ เพราะว่ามันมีรูอยู่นะครับ เผื่อใครซนเอามือไปแหย่เล่นตรงนี้มีไฟนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็แปะเทปใสไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ มาลองดูกันนะครับว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ นี่ครับใช้ได้ปกติแล้วครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ